สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการวันนี้ผมนําคุณผู้ชมมาดูผู้สูงวัยแต่ใจยังเจ๋งนะครับเป็นคุณลุงที่แม้จะเกษียณอายุไปแล้วนะครับแต่ว่ายังคงทําการเกษตรได้อย่างน่าชื่นชมทีเดียวนะครับกับการดูแลพื้นที่ในการปลูกสละอินโดเดี๋ยวเราไปทําความรู้จัก,กกับเจ้าของพื้นที่ที่นี่ครับคือคุณลุงสหัสพรมสงครับเดี๋ยวว่าคุ้มคืนคุ้มคืน ต้าตามตมงาก็คือสินักมือมตากินเลาคนจะยกมือววาช่วงวัยเจริเจ๋ง <c ười> มาพบกับเจ้าของพื้นที่กันแล้วนะครับเจ้าของพื้นที่ของการปลูกสลัดอินโดก็คือคุณลุงสหัสพรมสงครับสวัสดีครับสวัสดีครับเริ่มต้นให้คุณลุงแนะนําตัวก่อนครับผมก็ผมนายสหัตพรมสงอดีตผู้ใหญ่บ้านครับปัจจุบันอายุปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็แปดสิบสองปีแล้วแปดสิบสองปีแล้วครับกิจวัตรประจําวันคุณลุงทําอะไรบ้างตื่นขึ้นมาเป็นไงบ้างครับตื่นขึ้นมาแล้วก็อาบน้ําอาบน้าเข้าห้องน้ําประมาณ 10นาทีแล้วก็ออกมาเดินอกนอกกําลังกายเดินขาก้างบ้านแล้วก็กินอาหารว่างน้ำร้อนน้ำชาหลังจากกินอาหารว่างแล้วก็ <c oughs> <c oughs> ข้ามาในสวนประุมเกศสวนตัดแต่งกิง่งครับแล้วก็มีปพวกข้ามาซื้อสลาก ก็แนะนําให้เขาเอาเลือกไปอเอาที่หวนานหวานบางทีก็โดนที่ไม่สุกก็ทําให้รสชาติไม่ดีก็เลยแนะน, <c oughs> นําแนะนําพ่อค้าให้เขาชิมก่อนอให้เขาชิมครับคือใครจะมาซื้อที่ส่วนนี้เก็บ เองได้เลยชิมก่อนได้เลยก็บเองได้เลยครับครับเล่าประวัติส่วนตัวก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งครับเราทําอะไรมาบ้างเป็นประธานเกษตรกรเป็นครูอะไรมาบ้างครับคุณลุงผมเป็นขวายวิชาการของสมาคมปาล์มน้ำมันจังหวัดสุราแล้วก็เป็นประธานกลุ่มซพเจตสถานีพัฒนาการเกษตรเกตเกจซึ่งอยู่ใกล้ๆอย่างก็มีสมาชิก ทุกอำเภอจะเข้ามาร่วมประชุมเดือนละครั้งแต่ช่วงนี้ผมก็ถอยแล้วถอยออกมาอยู่บ้านคือเราตาไม่ค่อยดีอขับรถไปชนต่อไม้เลยพวกลูกๆหลานห้ามไม่ให้ขับขับไปก็เลยไม่ได้ไปขับรถแล้วไม่ได้เป็นประธานแล้วแต่ว่าก็อยู่ในส่วนของเรามีอะไรอีกบ้างที่ทํามาก่อนหน้านี้ครับ เมื่อก่อน,นะอะก,ก,ก็ไปศึกษาดูหา้างเรื่องการเกษตรไปประเทศจีนไปประเทศมาเลเซียราวพม่พมาเลยผ่านไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่อยากจะมาขอองค์ความรู้เรื่องของปาล์มเรื่องของอะไรก็ยังพอแนะนำได้ไหมครัตอนนี้ดีครับผมภูมิใจมากถ้าว่ามี ผู้ที่กลุ่มอาชีพต่างๆมาขอความรู้เรื่องปามน้ำมันมยางพาราพืชผักผลไม้ได้ทั้งนั้นในพื้นที่ของคุณลุงตอนนี้มีกี่ไร่ยังไงบ้างครับแล้วบอกว่ามีการปลูกพืชสามระดับพืชสามระดับนี่มันเป็นยังไงครับพืชชั้นหนา่งก็คือมีที่ส่วนถูกของมะพร้าวหมากแล้วก็สลากก็ยังมีหลูกพริกอะไรได้พริกอ,อมีมะพร้าวหมากสลาก ครัอืมครับถามระดับครับอยากจะให้ลุงได้พูดถึงที่มาที่ไปว่าทําไมเราต้องเป็นสละอินโดไม่เป็นพูดตัวอื่นนะครับก็ด้ะชิมแล้วก็มีพวกพวกเชียด้วยอพวกพวกก็ที่อยู่ในเมืองสุร,ราษฎร์อาเภอวิภาเจ้าหนึ่งครับผมไปไปเที่ยวมันก็ปลูกปลูกสลัดแบบนี้ก <c oughs> ็ติดต่อเขาซื้อบ้างแล้วอามาปลูกอือ สองปีก็ได้ผลผลิตในลูกในล,ลูกพอประทับใจทำมาเรื่อยๆ <S S S จนตอนนี้ก็แยกทำเป็นถุงพ่อชืำเป็นอยู่โน้นในส่วนของลูกนะครับเราได้ดําเนินการปลูกมาตั้งแต่ปีไหนแล้วมันเห็นผลเป็นยังไงบ้างครับผมผลน,นี้เลยตั้งแต่ปลูกมะพร้าวอ่ะปลูกมากคือสลัดพวกนี้มันมันโนนนะ มันนอนมันเป็นหนุ่มอยู่ตลอดเลยอือ๋อมันลอยให้แต่ขนนครับเถิบ้างที่ห่างๆนะครับนี่ดูครับเราต้องตกแต่งอะไรบ้างไหมครับภายในสวนมันต้องการธรรมชาติเป็นไงบ้างให้คือสะดวกในการเก็บเกี่ยวแล้วก็สะดวกในการผสมเกืรก็ต้องแต่งทางที่ไม่มีคุณค่าแล้วก็ทําให้มันออกไป <ừ> เราเพื่อสะดวกในการ <ừ> เก็บผลผลิตครับวิถีชีวิตประจาวันของลุงเป็นไงบ้างครับที่อยู่ภายในสวนนี่เวลาไหนถึงเวลาไหนหลังจากเสร็จจากเรื่องส่วน<ก>ตัวแล้วผมมค่อยได้ไปไหนละเ <ừ> มื่อเป็นผู้ใหญ่บ้านแลวไม่ได้อยู่บ้านอ <ừ> แต่ว่าช่วงแก่แล้วเราขับรับไม่ได้ <ừ> <ๆ>อก็อยู่บ้านอยู่บ้านครสองคนสุดผู้ชีวิตอืแล้อยู่กันแต่ในส่วนนี้ไปก็พวกเด็ก ครับรักไม่ไปอ,อ,ยอย่างผมรกแล้วจะไปตัดก็โขมไม่เปิดร้านเขาปิดร้านก็เลยไม่ได้ตัดครับนี่ก็คืออยู่ในพื้นที่ของเราทั้งวันเนี่ยเราก็จะมีงานพื้นที่ทั้งวันให้ได้ทำนะถ้าพอดีลูกชายเขาจบปัญญาเอกแล้วว่าออกมาอยู่บ้านเือ เขาก็ออกมาผมก็ให้ทุนสองล้านมาทำความความแพ้แล้วให้ลูกสาวทำความหมูนี่คุณขดท้องทำความแพ้คุณกลางทำความหมูครับุณพี่เป็นเกษตรกรเปมอนผมครับความแพ้เห็นเขาก็มีกลุ่มนะ มีกลุ่มในเครือญาติสี่้าคุณสร้างขนาดนี้ท่านั้นลแล้วแล้วก็เห็นว่าไปติดต่อแพตัวผู้แล้วก็สามถี่หมื่นสามถี่หมื่นบาทสั่งไว้ สั่งตัวเมียมาประมาณร้อยร้อยกว่าตัวอันนั้นก็เป็นส่วนของฟาร์มแพะครับทีนี้เรื่องเรื่องสละกันต่อครับลุงครับมีรายได้อย่างไงบ้างแต่ละเดือนหรือว่าราคาจําหน่ายมันยังสดใสยังไงบ้างครับค่<พ>อนดีดครับมีการจัดการที่ดีนะคือรายได้ทำึ้นเป็นพันนะคือเก็บมาตั้งแต่ปีใหม่ฮะนี่ก่ หลายฤดูเลยมันใกล้จะหมดแล้วรอบปีหนึ่งมันอยู่ที่การผสมเกสรอยู่ที่ชุ่มน้ำหรืออยู่ที่ดินคว้าอากาศถ้าดินคว้าอากาศขวนดีก็ดีมันเสื้ออย่างพวกนี้มันเป็นพืชที่ไม่ต้องการทางแสงมันชอบอยู่น่สวนปาล์มน้ำมันหรือสวนยางพาราหรือสวน ผลไม้ค้าบผลพวกนี้ได้คือมันจะต้องมีพืชอื่นบังบังักอ๋อคอยบังนะครับครับนี่ต่อเดือนหนึ่งลุงได้รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับผมข้อวันหนึ่งสองสนึพวันหนึ่งครับสองสามพันครับอืมครับก็ถือว่าอยู่ได้สบายมากคือคิดดูนะโลห้าสิบบาทอืมห้าสิบโลสามสิบโลมีมีมีสองกลุ่มอือ กลุ่มหลานกลุ่มหลานลูกของลูกนะเขาก็มาซื้อส่งขายไปตามลายคาบมีกล่องเห็นว่าสละปูปูหัดสละปูหคือมีหลายยี่ห้อว่าสละปูหัดสละปูหัดแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่ง เห็นว่าสละตาหัดอ๋อครับก็คือเราผลิตแล้วก็เขาก็เอาไปตีตราเย,ย่อเองแต่ว่าก็ภายใต้แบรนด์ตาหัดปูหัดก็มั่นใจได้ว่ามาจากสวนที่มีคุณภาพที่นี่มา <c oughs> จากทน,นี้ครับ <c oughs> เอาละครับ <c oughs> เดี๋ยวเราจะให้คุณลุงได้สาธิตวิธีการผสมเกสรด้วย <c oughs> แล้วเราจะไปคุยประเด็นอื่นๆของการทำสละอินโดให้ได้ทราบกันต่อในช่วงต่อไปครับ <c oughs> หุ่มตัวเมียอกเขาเรียกว่าร็อกแล้วก็แต่งให้สะดวกก็ดูน้ําถ้าน้ําตัำก็เป็นพิษน้าปวดแสบปวดร้อนนะคือที่ตัดออกร็อกไอีก อย่ามันไปติดกับเปลือกเปลือกนอกของมันให้ให้ติดกับตุ่มดำๆที่อยู่ในดอกตัวเมียแล้วก็นี่คือดอกตัวผู้ที่หามาต้องสังเกตดูว่ามีสปอไหมสปอคือเหลืองๆคือตัวที่ไปผสมให้เกิดการปฏิสนธิก็ใช้มือดีดให้มันคุ้งเข้าเข้าใส่ ใช้มือดิดแล้วก็ไม่ไม่มั่นใจในชะ่ไหมเคาะเคาะใส่แล้วถูถูให้มันร่วงลงไปให้มันร่วงลงไปในดอกตัวเมียแล้วก็เดียดกับน้ำว้ว้เพื่อให้มแดงมาช่วยอีกรอบหนึ่งก็รออีก สีเดือนก็จะออกแบบนี้แบบนี้ก็คือใกล้จะถูกแล้วทิ้งไว้ประมาณสี่เดือนดีก็คือดีีสอนตัวผู้เขาเรียกว่าสปอดีใส่ใส่ดอกช่อดอกตัวเมียช่วงนี้มันไม่ใช่ระดูการผสมแต่ว่าอาศัยว่าความุมบูรของดิน <S <S 1> <S 1> ผมได้รดน้ำได้ ฉีดน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยชีวภาพต้องการให้มันดิน <c oughs> มีชีวิตดินต้องมีไส้เดือนอยู่ต้องมีจุลินนซีอยู่อย่างใต้กองทางเนี่ยจะมีรากอ่อนรากอ่อนก็คือปากของมันปากของพืชทุกอย่างเลย แล้วก็เวลาให้ปุ๋ยส่วนปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยเคมีคืออาหารของพืชนะปุ๋ยชีวภาพเราก็ให้ทางใบใบถ้าไม่ถูกทางแสงมันก็เขียวดีถ้าถูกทางแสงพวกนี้มันไม่ชอบไม่ชอบแสงแดดมันเป็นพืชป่าของอินโดนีเซียป่าที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีสละอินโดนี่แหละอยู่ในป่าบ้านเราก็มีระกกรรมครองนาอ,นอย่างที่ระกกรรมเปรี้ยวรักกรรมหวานก็มีเห็นว่าสุมาลีหรือเนินวงพวกนี้ความรสชาติมันอยู่ที่การท่าปุ๋ยนะอยู่ที่ปุ๋ยปุ๋ยก็ตรงเป็นสูตรด้วยไม่ใช่ว่าใส่สุมที่สมห้า ช่วงดูแลให้มันเจริญเป็นสมบูรณ์ช่วงบำรุงลูกช่วงเพิ่มแป้งเพิ่มความหวานมันก็หลายๆช่วงอย่างปุ๋ยปุ๋ยเคมีมันต้องสูตรอย่างต่ำทีแรกก็ต้องสูดเสมอหรือว่าสูตร ที่สิบสามยี่สิบเอ็ดสิบสิบสามยี่สิบเอ็ดแล้วก็ดูเลย้ท่าตาหารหลัก NPK เราห้เปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกันอยู่ที่บำรุงลูกอยู่ที่บำรุงต้นอยู่ที่บำรุงใบอยู่ที่บำรุงรากต้องตองเรียนรูเร้เรื่องการให้ปุ๋ยก่อนจะได้ความสมบูรณ์ของลูก การจัดการแปลง <c oughs> การให้น้ําและสําคัญมากๆก็คือมีสิบไร่ก็ต้องเอาสิบตันดูลมัยมาปรับปรุงดินมีร้อยไร่ก็ต้องร้อยตันไรละตันไรละตัน <c oughs> คือปรับปรุงดินใส่ปุ๋ยรดน้ําปรับปรุงดินให้ผลจำเลยนี่คือคาถาการเกษตร เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ดูคุณลุงสหัสได้สาธิตการผสมเกสรสละอินโดไปแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันก็มีการเนี่ยครับจำหน่ายเป็นต้นพันธุ์ด้วยส่วนนี้เป็นไงบ้างครับคุณลุงครับต้นพันธุ์นี้ที่เรามีการขายต้นพันธุ์เนี่ยเป็นมาอย่างไรฮะก็เขามาเที่ยวลูกค้ามาซื้อมาซื้อลูกไปเป็นพ่อค้าไปจัดจำหน่ายแล้วก็เขาถามหาต้นพันธุ์ ว่ามีจาหน่ายไหมครับบอกว่ามีแต่ว่าต้องใช้เวลามันเป็นพืชที่แยกเพศอค,คือต้องเอาจากต้นเมียเอาแขนงมาใส่ถุงพ่อชําครับใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งจึงจะรู้ว่าติดหรือไม่ติดรหรือตายอย,าอย่างต้นนี้ตายนะนี่ก็ใบแห้งถ้าว่าต้องใช้เวลา เราต้องรดน้ำเช้าเย็นแล้วก็ใช้เคมีจุ่มรากจุ่มรากหน่อยถ้าจุ่มมากเกินก็ไม่ได้ก็ไม่รอดอีกก็ไม่รอดอีกต้องรู้จักสังเกตครปเขาเรียกว่ายาเริงรากคือก่อนจะมาใส่เป็นถุงแบบนี้ได้ครับคุณลุงเอามาจากยังเอามาจาก ส่วนไหนของมันข้องไงไส่วนไหลส่วนไหลเหลยเหลยที่แตกแตกแขนงขึ้นมาอ่าแตกแขนงแล้วก็ใช้สิวตอก,กครับใช้สิวมาตอกแล้วใครสังเกตดูว่ามีรากโอดอไหมมีรากเก๋ไหมมีรากโอดไหมครับต้องให้ติดรากจะเก็บเป็นเรื่องที่ดีครับพอเอามาจากต้นเสร็จปุ๊บมาใส่ในถุงพ่อชํำแล้วใช้เวลานานไหมครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งครับ ก็จะได้แบบนี้ครับส่วนที่เห็นนี่คือสามารถพร้อมส่งจําหน่ายได้หรือยังครับยังเลยยังอือันนี้ก็ต้องรออีกประมาณก็ถ้าถ้ารีบก็เอาไปได้แล้วต้องแแต่ต้องทะนุถนอมนะหมายถึงว่าต้องชุ่มน้ําบต้นอย่าลืมเรื่องน้ําอำเช้าเย็นครับต้นหนึ่งเราจําหน่ายต้นละสองร้อยบาทต้นละสองร้อยตอนนี้ทําทันไหมลุง ไม่ทันตอนนี้ไม่พอไม่พอทำยากอืค่อนข้างยากมันโดนไม่โดนจังหวะดีๆมันก็ตายหมดอืแต่ว่าเราต้องใช้ความสังเกตเมืออาชีพครับพอเขาซื้อไปแล้วมันต้องทําอะไรอีกบ้างครับเวลาเอาไปปลูกก็พอไปปลูกแล้วก็ต้องให้ชุ่มน้ําอย่างเดียวอไม่มีอะไรมากอืแล้วก็อย่าให้บางทางแสงอื ให้มีพืชบางทางแสงให้ชุ่มน้ำอย่าอยู่อยู่กลางแจ้งครับถ้ากลางแจ้งนเรับรองไม่รอดเหมือนกันมันเหมาะกับสวนปาล์มน้ำมันเหมาะกับสวนยางที่มีร่มถึบๆครับมันมีอานิสงส์นะถ้าเราปลูกฉลาในสวนปาล์มน้ำมันรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ ให้สลัอ,อันนี้สงเขาได้ถึงปามอันนี้เอืเออเ้อกันได้เอื้อค้อกันครับครับเห็นบอกว่ามีเพื่อนของลุงก็ซื้อสลัอินโดเนี่ยไปปลูกในสวนทุเรียนอ,อันนี้เป็นไงบ้างก็เขาสั่งไว้าเขาเมื่อก่อนเขามาซื้อลูกไปเป็นพ่อค้าจำหน่ายแล้วก็เขาคุยมาทางโทรศัพท์ว่าจะเอาจากสี่ร้อยต้นทันน้อยบอกว่าลองลองทำดูก่อน ผลผก็ยังไม่ได้สามร้อยม้จะถึงไม่ถึงก็จะบกบลูกทุเรียนครับจะปลูกใต้ทุเรียนสิบไร่มันก็ช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมครับปลูกใต้ต้นทุเรียนได้ม,มันร่มดีทุเ<า>รียนคือคือ,คอให้ห่างจากพืชประธานตักถงเม็ดพืชประธานนี่ก็คือมะพร้าวมากพวกนี้ทุเรียนพวกนี้เรียกว่าพืชประธานครับพืชประธานครับเอาไปแบบนี้แล้วอีกกี่เดือนกี่ปีมันถึงจะให้ผลผลิตเป็นลูก สองสองปีสองปีได้กินสองปีได้กินอืครับงวดเผ็ดก็เป็นประมงนั้นคุณลุงครับเห็นบอกว่ามันจะมีต้นผู้ต้นเมียทีนี้เวลาซื้อไปเนี่ยนี่ผมรับรองเลย1้อยเปอรเซว่าเมียเมียเมีร้อยเปอรเซนครับคือเอาจากต้นเมียแต่ผมแนะนาให้พวกที่จะปลูกสละเนี่ยเอาซื้อลูกไปสักสองช่อสามช่อสองโลสามโลแล้วก็ เอาเม็ดไนยแหละที่เรากินแล้วกินเนื้อหมดแล้วเม็ดไนเอาไปใส่ในที่ชื้นๆนี่มันนี้พอกน้ําที่มันมีความชื้นครับสิบวันมันก็จะงอกตุบหนอขาวขาวขึ้นมาพอตุบหนอขาวๆเราก็ลงถุงพอาะชัได้ก็ไม่กี่วันผมไม่แนะนำให้ทำตัวชื้นตัวผู้ คือเอาไปทําเอาเองครับอืมนี่เอาไปสักกิโลนึงก็เยอะแยะแล้วครับอืมเจะได้มียบ้างคู่บ้างครับก็เป็นวิธีการนะครับแล้วก็ลุงก็ขยายพันธุ์ขายด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็ทําไม่ทันอยู่ใครสนใจก็ต้องรอหน่อยต้องรออืมครับในช่วงโควิดมันมีผลกระทบยังไงบ้าง,งลุงในการปลูกสละอินโดของลุงก็ไม่มีผลกระทบเพราะว่าผม ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอือย่างคนที่ไม่สวมเมสผมก็แนะนําให้สวมอมอเข้ามาคุยกับผมเรื่องรายได้ล่ละครับนันลดลงไหมลดเหมือนกันคือช่วงนี้ก็มีลูกๆห้านๆช่วยกันขายขายผ่านออนไลน์ขายทางออนไลน์ขายทําเป็นกล่องส่งไปขายตามแถวกรุงเทพต้นพันธุ์ผมก็ก็มีเพื่อนๆที่อยู่ลําปางครับเข้ามาซื้อ ตอนนั้นผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไไดทำก็พกขายครับให้ลุงได้ประชาสัมพันธ์นิดน,นึงว่าสละอินโดสวนลุงสหัตพรมสงอร่อยยังไงบ้างปลอดสารพิษยังไงบ้างสักนิดนึงครับปล <c oughs> อดสันพิษร้อยเปอเซ็นเลยเพราะรว่าดอดสารคือยาฆ่าหญ้าสุกอืกไม่ใช้เลยมีอีกอันหนึ่งที่ลุงบอกว่าเราต้องดูแล สัตว์ใต้ดินด้วยอันนี้สําคัญเป็นไงบ้างคุณลงุงคนอะไรคือให้เขาอยู่ได้ด้วยอืสัตว์ในใต้ดินเราควรจะยกมือไหว้ไหว้เขาอือเรามาทาําการกันกระืให้เขามีชีวิตยอยู่ได้ด้วยอืพวกวิทีต่างๆครับมีพวกสายเดือนมันก็ช่วยถ่ายขี้ั็มัน มูลไส้เดือนมันก็เป็น <ไง S 1> ประโยชน์ต่อพื้นดินของเรานะมูล,มลที่มีธาตุอาหารอบครัมอีกส่วนหนึ่งครับคุณลุงอยากจะให้คุณลุงได้ฝากถึงเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกับคุณลุงครับ<ง>ให้เนี่แหละครับันมาทําอะไรแล้วมันจะได้มีรายได้ด้วยแล้วก็ไม่เหงามีความสุขเป็นไงบ้างเชิญเกษตรกรที่สนใจเรื่องอาชีพกลุ่มอาชีพต่างๆให้เขาไปร่วมเสวนาพูดคุยแล้วก็เอาพวกที่ประสบความสาเร็จอย่าง ลูกแตงโมได้เห็นล้านเก่งมากไปบรรยายว่าทํำยังไงยาให้เขาต้องลองผิดลองถูกทําให้ถูกปา๊มน้ํามันนะยายเขาซื้อพันธุ์ใต้หวันไปปลูกยายซื้อพันธุ์ใต้โคนไปปลูกแล้วต้องมีหนังสือรับรองพันธุ์แเราต้องรู้เรื่องการจัดการเ็ก รู้เรื่องการจัดหาพันธุ์รู้เรื่องการดูแลรักษาครับรู้เรื่องการเก็บเกี่ยวผลผลิตรู้เรื่องในเรื่องปลูกแคทต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายนะในการมาทาให้เกษตรกรได้รับองค์ความรู้ไปด้วยมันเด่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนที่มีความสุขในวัยเกษียณและก็ทําการเกษตรประสบความสําเร็จกับคุณลุงสหพรมส่งเจ้าของสวนสละอินโดที่อําเภอการจันทิจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณมากนะครับคุณลุงครับขอบคุณครับ ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนสูงวัยในจังหวัดส,สุราษฎร์ธานีนะครับที่ยังคงทําการเกษตรได้อย่างน่าชื่นชมทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าก็ใช้ชีวิตประจําวันได้อย่างแบบไม่น่าเบื่อด้วยนะครับสาหรับผู้สูงวัยท่านอื่นๆก็อาจจะลองนําเอาวิธีของคุณลุงสหัดไปใช้ได้นะครับเพราะว่ามีความสุขอยู่กับสวนสละอินโดของลุงนั่นเองหรือว่าใครอยากจะเดินทางมาสัมผัสกับสวนสละอินโดขอองค์ความรู้กับคุณลุงสหัดลุงก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้เวลาจากรายการหมดลงแล้วนะครับผมพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ